นะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำข้าวเหนียวนะครับจาก หม้อหุงข้าวเล็กนะฮะผมจะใช้อยู่ที่3ถ้วยนะฮะก็ เช็คเอานะครับ ผมจะใช้อยู่ที่4ถ้วยนะครับโอเค ทั้งหมด4ถ้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับผมจะใช้น้ำร้อนนะครับ ในการแช่ข้าวไว้สัก10นาทีเหมือนเดิมนะฮะ หลังจากข้าวสารนะครับที่เราแช่น้ำร้อนไว้นะครับ1แล้วนะครับก็มาล้างน้ำนะครับสัก2รอบนะเหมือนกับทำกับไมโครเวฟนั่นแหละครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากไมโครเวฟมาเป็นการหุงข้าวแทนนะครับ ล้างน้ำสัก2รอบนะครับ หุงข้าวจากหุงข้าวเหนียวจาก หม้อหุงข้าวนะครับก็ใช้ทำได้เหมือนกันนะฮะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำนะครับ อันนี้ผม4ถ้วยเนาะผมจะใช้ น้ำนะครับ ครึ่งข้อมือนะครับไม่เยอะจนเกินไปนะครับถ้าเรียงตรงนี้นะใส่น้ำไป ใส่ข้าวไป4ถ้วยนะครับ แล้วผมจะใส่น้ำอยู่ที่ขีด เห็นไหมฮะขีดที่4นะครับ มันก็ถ้าวัดเทียบง่ายๆก็ประมาณสักครึ่งข้อมือเรานะครับ อย่าใส่เยอะนะครับน้ำเดี๋ยวมันจะแฉะนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่หม้อหุงข้าวนะครับก็ประมาณสัก หม้อหุงข้าวดีดก็ประมาณ15นาทีนะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับก็มาใส่ หม้อหุงข้าวไว้นะครับแล้วก็ กดนะครับปิดฝานะครับอีก15นาทีนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน นะครับว่าข้าวเหนียวจากหม้อหุงข้าวเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากประมาณสัก15นาทีแล้วนะครับหม้อข้าวมันดีดแล้วนะครับเราก็จะมาเช็คดูนะครับว่า ข้าวเหนียวที่เรานึ่งเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ถือว่าสุกนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ นะฮะนี่คือสุก ก็ยังเหมือนกับว่ายังสุกไม่หมดนะครับก็พอหลังจากข้าวที่เขาระอุเสร็จแล้วนะครับ เราก็ส่งนะครับหรือว่าคนข้าว พูดผิดนะคนข้าวนะขึ้นมานะครับ แบบนี้นะฮะ ข้าวมันก็จะได้แบบนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราจะปิดฝาไว้นะครับให้ข้าวมันละอุอีกนะครับประมาณสัก20นาทีนะครับ หรือ20นาทีหรือ30นาทีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะครับว่าหลังจากข้าวเหนียว ที่เรา ทำเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เลยนะครับหลังจากที่ผ่านไป เราให้ข้าวละอุแล้วประมาณสัก20นาทีแล้วนะครับ นี่ คือข้าวเหนียวนะครับที่ออกมา ก็นิ่มนะครับแล้วก็เรียงตัวกันเป็นเม็ดนะครับไม่แฉะนะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับเรา จะมาทำกับไมโครเวฟก็ได้นะครับ1อย่างนะครับแล้วก็ ทำกับหม้อหุงข้าวด้วยก็ได้นะครับอีก1อย่างนะครับก็จะเป็นข้าวเหนียวแบบนี้นะฮะ ก็เหมือนกับที่เรานึ่งเลยนะครับคล้ายๆนะครับแต่อาจจะอ่อนแล้วก็นุ่มกว่ากันเยอะนะครับนะครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับข้าวเหนียวที่นึ่งจาก หม้อหุงข้าวนะฮะคุณสามารถทำตามได้นะครับถ้าไม่มีหม้อนึ่งจริงๆนะครับเหมือนกับ ทางบ้านเรานะครับก็ใช้2วิธีนะครับก็คือ1วิธีแรกนะครับ เข้าไมโครเวฟนะครับ ก็มันมีอยู่คลิปก่อนๆนะครับสามารถที่ย้อนเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ใช้กับหม้อหุงข้าวขนาดเล็กนะครับหรือหม้อหุงข้าวเราเนี่ยก็สามารถทำหุงได้เช่นกันนะครับแล้วก็ทำข้าวเหนียว นะครับนี่นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเกิดชอบนะครับกดไลค์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ